สวัสดีครับวันนี้มาชมการฉาบฝ้านะครับ เที่ยวแรกก่อนครับเดินผ้า เดี๋ยวให้ทีมงานเขาจัดให้ดูนะครับผม ฉาบสองเที่ยวนับเสร็จแต่นี่คือการลงเที่ยวแรกก่อนนะครับ การใส่ผ้าครับ กันร้าวนะครับผม ไปชมกันครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆบอกบอกเพื่อนๆนะครับผม การเดินผ้าก่อนนะครับ วิธีเดินผ้าเที่ยวแรกก่อน พอมันแห้งก็ลงเที่ยวสองนะครับ ช่างโปครับ ฝีมือครับช่าง การเดินผ้าเที่ยวแรก ครับผม อันนี้ก็เดินเสร็จเรียบร้อยครับต้องรอให้มันแห้งก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็ลงเที่ยวสองนะครับผม ต้องใส่ผ้าด้วยนะครับผม นี่คือ กันร้าวครับถ้าไม่ใส่พอมันแห้งก็จะร้าวนะครับ ติดผ้ารอยต่อ นะฮะ ครับส่วนข้างๆก็ ไม่ฉาบนะครับก็จะมีการติดบัวนะครับผม เป็นบัวรอบข้างนะครับ นะครับ
เรื่องปักเคยอยู่มาโตเคยนะเฮ้ย
นะครับ
เรื่องปักเคยเลย
นะครับฝั่งนี้ก็ลงไป เที่ยวแรกจบแล้วครับเดินผ้า ต้องรอให้แห้งก่อนก็จะมีการติด ฉาบอีกรอบหนึ่งนะครับฉาบสองเที่ยวนะครับ ต้องรอให้ยิบซ้ำมันเซฟตัวก่อนนะครับมันยุบไปก่อนแล้วก็ลงไปเที่ยวหนึ่งนะครับผม นะฮะ นี่ฮะผม นี่นะครับ ก็บางจุดก็ยังไม่เก็บนะครับเพราะว่าต้องรอ ช่างไฟเขาทำเสร็จก่อนนะครับผม เนี่ยฮะคือการลง ฉาบเที่ยวแรกของฝ้านะครับ พอมันแห้งก็ลงเที่ยวสองนะครับผม เนี่ย ครับนะฮะ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเที่ยวแรก
Lại à ta cốt được đai em chạm ta cốt bó.
เดินผ้าฉาบเที่ยวแรก
Ta cốt chạm chạm
คือการเดินผ้านะครับผม การฉาบฝ้าเดินผ้า ลงเที่ยวแรก ถูกไหม ก็ใส่ผ้าตรงกลางนะครับตรงรอยต่อ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากความรู้เล็กๆน้อยๆบอกเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ